มุ่งตามความฝันต่อไป อย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ พยายามจะทำให้ได้ แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจ จงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะที่ผ่านมานะคะ รายการชีวิตเลือกได้ก็ได้เคยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับกิจกรรมบำบัดสำหรับน้องๆเด็กพิเศษกันไปแล้วหลากหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะบำบัดดนตรีบำบัด อาชาบำบัด หรือแม้กระทั่งการเต้นรำบำบัดค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็มีอีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่อยากจะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ทราบกันนะคะ วิธีนี้ปัจจุบันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองอยู่ค่ะ นั่นก็คือหุ่นยนต์บำบัดนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะผู้ที่จะมาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ ท่านก็คือรองศาสตราจารย์ดรชิดเหล่าวัฒนา ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะถ้าเกิดว่าพูดถึงหุ่นยนต์แล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้ค่ะว่าน้องๆหนูๆเนี่ยก็มักจะให้ความสนใจนะคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้กันเป็นพิเศษค่ะ ตรงนี้ค่ะอยากจะให้อาจารย์นะคะ กรุณาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของหุ่นยนต์หน่อยค่ะว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร แล้วก็สร้างขึ้นมานะคะ
ครับ
ด้วยจุดประสงค์อะไรค่ะ
ครับคือหุ่นยนต์เนี่ยอายุเท่าผมเกิดมาประมาณตั้งปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะเกิดเกิดที่อเมริกาเข้ามาโตที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ อืม
ปัจจุบันในญี่ปุ่นนี่มีประชากรหุ่นยนต์น่าจะถึงห้าสิบล้านตัวนะครับ
ค่ะ
อเมริกาซะอีกเป็นที่สองตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบล้านตัวนะฮะ
ค่ะ
หุ่นยนต์สมัยเกิดใหม่ๆช่วงสามสิบปีแรกเนี่ยเขาไม่เขาไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแทนแรงงานมนุษย์
อืม ค่ะ
นะคือสมัยก่อนนี่ทำงานในโรงงานนี่อันตราย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น สารเคมี ละออง เตาปฏิกรณ์พวกนี้นะฮะก็เลยจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์เข้าไปช่วย
ค่ะ อืม
แต่ยี่สิบปีให้หลังเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงพอสมควรหลังจากที่มี เรื่องของปัญญาประดิษฐ์เข้ามานะครับ
ค่ะ
ปัญญาประดิษฐ์ เป็นความพยายามของมนุษย์ที่จะใส่ความสามารถพิเศษไปที่หุ่นยนต์
อืม
ให้เขาสามารถคิดเองได้นะครับอันนี้อันนี้คงพูดได้เป็นเป็นเป็นวันๆนะนะแต่สั้นๆง่ายๆคือว่าไอ้การคิดของหุ่นยนต์เนี่ยอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างน้อยเนี่ยเขาต้องสามารถที่จะประมวลผล
ค่ะ
จากข้อมูลที่เข้าไปได้ปัญญาประดิษฐ์ที่เข้ามาในยุคต้นๆเนี่ยเป็นการแค่สรุปหรือตีความ
อืม
นะเช่น เอาง่ายๆเหมือนกับค่าเฉลี่ยถ้าสมมติเราบอกว่าเจ็ด แปด เก้า สี่ สามนะปัญญาประดิษฐ์ในช่วงต้นก็คือเอาค่าเหล่านั้นมาเฉลี่ยว่าเป็นค่าเท่าไหร่ก็คือหาคำตอบจากสิ่งที่ได้เข้าไป
ค่ะ อืม
แต่ปัญญาปัญญาประดิษฐ์รุ่นล่าสุดเนี่ยกลับไม่ใช่เฉพาะตีความ
ค่ะ
เขาสามารถที่จะ ภาษาเทคนิคเรียก deduction นะภาษาไทยน่าจะ พูดถึงว่าเป็นการไปค้นหาความจริง
ค่ะ
ในเรื่องที่เขายังไม่รู้เนี่ยจากสิ่งที่เขารู้
อืม
อันนี้ก็คงเป็นที่มาของหุ่นยนต์ในยุคสิบปีสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่า เราสามารถประยุกต์ใช้หุ่นยนต์เนี่ยไปในหลายงานงานหลายๆประเภทรวมทั้งที่คุณพูดถึงเกี่ยวเรื่องเอาหุ่นยนต์เนี่ยมาช่วย
ค่ะ
บำบัดน้องๆที่มีปัญหาเรื่องออทิสติกนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการเอาหุ่นยนต์มาช่วยบำบัดอาการเหล่านี้เนี่ย
อืม
ต้องยกเครดิตให้กับ นักวิจัยชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งตอนที่ไปไปทำวิจัยที่ เอ็ม ไอ ที เนี่ย
ค่ะ
ท่านได้สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเรียกว่าพาโรหุ่นยนต์แมวน้ำนะครับ
ค่ะ
อันที่จริงก็ยังไม่ได้บำบัดโรคนะครับเพราะว่าสังคมญี่ปุ่นเนี่ยจะมีผู้สูงอายุผู้สูงอายุผู้สูงวัยเนี่ยอยู่เยอะ
ค่ะ
ทางนักวิจัยท่านนี้เนี่ยก็ไปประดิษฐ์แล้วก็สร้างหุ่นยนต์ตัวนี้มาเพื่อจะให้เป็นเพื่อน
อืม
กับคุณลุงคุณป้า
ค่ะ
ชาวญี่ปุ่นที่อยู่บ้านนะครับ
ความสามารถของหุ่นยนต์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง
ก็สามารถที่จะส่งเสียงแล้วก็มีการโต้ตอบกับมนุษย์มีปฏิสัมพันธ์นะครับถ้าเรากอดเขาดีๆเขาก็จะคลางเหมือนกับแมวนะ
ค่ะ อืม
ถ้าเราไปตีเขาเขาจะร้องโวยวายนะฮะถ้าใครไม่มีเล่นกับเขาเนี่ยเขาก็จะหลับแล้วพอได้ยินเสียงอะไรมาเขาก็จะโงหัวขึ้นมาว่าอ้าวมีใครเดินมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแค่นี้เนี่ยเป็นเป็นเป็น ลักษณะอาการเคลื่อนไหวง่ายๆเนี่ย ก็ปรากฏว่าช่วยให้ให้ ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยที่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยก็รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ
ค่ะ หายเหงามากยิ่งขึ้น
หายเหงามากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
คราวนี้หุ่นยนต์เนี่ยพาโร่ก็ได้มาถึงเมืองไทย
อืม
นะทางผมเข้าใจว่าเป็นทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับได้ได้ทูลถวายหุ่นยนต์พาโร่เนี่ยให้กับ องค์สมเด็จพระเทพ
ค่ะ
นะแล้วก็ท่านก็พระราชทานต่อมาที่ เน็กเทค ว่าดูซิว่าจะทำ ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเราก็มีความสนใจที่จะเอาหุ่นยนต์เนี่ยดูซิว่าหุ่นยนต์สามารถที่จะมาช่วยน้องๆออทิสติกได้ไหม
อืม
สมมติฐานของเราคืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
สมมติฐานของเราคือ เด็กทั่วไปอย่างที่คุณเกริ่นเมื่อกี้นี้ว่าเด็กนี่สนใจหุ่นยนต์แม้ว่าความเป็นมาของหุ่นยนต์เนี่ยคือมาช่วยคนมนุษย์ทำทำทำงานนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยที่สนใจหุ่นยนต์ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคือผมติดกาโม่ติดในมดแดง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเวลาดูหนังมีหุ่นยนต์ปั๊บนี่ชอบมากเลย
ค่ะ
นะครับงั้นสมมติฐานของเราตอนที่เราหุ่นยนต์พาโร่มามา เล่นกับน้องออทิสติกเนี่ยเราเราคิดว่าเด็กก็คือเด็ก
อืม
นะครับเราเราไม่เคยดูว่าเด็กออทิสติกนี่คือความผิดปกตินะแต่เขาอาจจะมีลักษณะพิเศษซึ่งแตกต่างจากทั่วไปแต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาน่าจะสนใจเรื่องหุ่นยนต์นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทาง
ค่ะ ค่ะ อืม
fibo เราเนี่ยทางสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม ได้ร่วมมือกับ เน็กเทค ในการทำการทดลองขั้นต้น ว่าไอ้สมมติฐานเราเนี่ยมันจริงไหม
ค่ะ
นะการทดลองขั้นต้นก็คือมีหุ่นยนต์พาโลมีหุ่นยนต์ทั่วๆไปเนี่ยอยู่ในห้อง
อืม
นะฮะ แล้วเราก็ติดกล้องไว้ในตำแหน่งของหุ่นยนต์
ค่ะ
หุ่นยนต์ก็เคลื่อนไหวไปนะครับเด็กออทิสติกโดยทั่วไปเนี่ยจะไม่ได้สนใจ อะไรมากมายนักนะครับแต่เราใช้กล้องในการที่จะจับภาพ
อืม
capture ภาพและสังเกตแววตาเขา
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็เขาเลยว่าเมื่อเอาของประเภทนี้วางเด็กเขาสนใจขนาดไหนเอาหุ่นยนต์มาวางเนี่ยเด็กสนใจขนาดไหนเอาหุ่นยนต์ที่มีการเคลื่อนที่เนี่ยเด็กสนใจขนาดไหน
อืม ค่ะ
ข้อมูลจากการทดลองขั้นต้นเนี่ยเราเราพอสรุปได้ว่า เด็ก ออทิสติกน้องๆที่ที่มีอาการออทิสติกเนี่ยให้ความสนใจ
ค่ะ
ต่อสิ่งเคลื่อนไหว
ค่ะ
และในลักษณะของหุ่นยนต์
อืม
นะครับแต่
มากกว่ามากกว่าตุ๊กตาธรรมดา
มากกว่าของเอ่อมากกว่าตุ๊กตาธรรมดาหรือมากกว่าของทั่วๆไปแต่แน่นอนนะครับน้องเขาไม่เล่นน้องก็ยังจับหุ่นยนต์ตีเล่นนะ
ค่ะ อืม
ก็ยังตีเล่นอยู่ซึ่งผมไม่ใช่หมอนะฮะซึ่งอันนี้ต้องต้องต้องรบกวนคุณหมอหลายท่านที่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้บอกว่าอาการอย่างนั้นเนี่ยคืออะไรแต่อย่างน้อยเนี่ยในแง่ของการทดลองเนี่ยเราเราคิดว่าการมีหุ่นยนต์ที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยน่าจะกระตุ้นความสนใจของเด็กๆรวมกระทั่งเด็กที่มีอาการออทิสติกอันนี้คือข้อมูลขั้นต้นเมื่อเราได้ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
คราวนี้พอเรามาถึงปัจจุบันเนี่ย เราก็คิดว่าเออน่าจะ ทำอะไรต่อยอดจากตรงนั้นนะครับ
พัฒนาเพิ่มขึ้น
หุ่นยนต์อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นี้นะครับว่าหลังจากที่เขามีปัญญาประดิษฐ์มาเนี่ย
ค่ะ
ได้เปลี่ยนภาพไปเลยนะสมัยก่อนเนี่ยหุ่นยนต์เขาอยู่ตามโรงงานช่วยเราทำงานอันตรายช่วยเชื่อมช่วยอะไรใช่ไหม
อืม
ช่วยอยู่ในที่อุณหภูมิสูงซึ่งคนไม่อยากอยู่แต่หลังจากที่เขามีปัญญาประดิษฐ์ปั๊บเนี่ยมิติใหม่ของหุ่นยนต์เกิดขึ้นเรามีความเชื่ออย่างนี้นะครับว่าภายในระยะเวลาอันใกล้นี้เนี่ยไม่น่าจะเกินห้าสิบปี
ค่ะ
เราน่าจะมี หุ่นยนต์เนี่ยเป็นเพื่อน หุ่นยนต์เนี่ยจะออกมาเพ่นพ่านแล้วตอนนี้เราก็เห็นบ้างแล้วนะมีอาซิมงอาซิโมยังเป็นยังเป็นโชว์อยู่นะฮะแต่ต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ความคิดของพวกเรานะว่าอย่างผมนั่งอยู่หรือคุณนั่งอยู่เนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าคุณเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่านะเราอาจจะมีเราอาจจะมี
ค่ะ
agent นั่นหนึ่งซึ่งอันนี้ไม่ใช่พูดไป เลยเถิดเป็นหนึ่งเรื่องหนังนะฮะแต่เราเชื่อกันอย่างนี้นักวิจัยหุ่นยนต์เราเชื่อกันอย่างนี้ว่าถ้าเรามีหุ่นยนต์ขึ้นมาแล้วมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบกับมนุษย์เนี่ย
อืม
หุ่นยนต์ไม่ตายนะ
ค่ะ
โอเคสสารคนเราเนี่ยต้องไปอยู่แล้ว เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนะไอสิ่งที่หุ้มตัวหุ่นยนต์เนี่ยอาจจะไป
ค่ะ
แต่สิ่งที่บอกว่าผมบอกไม่ตายคือข้อมูลที่เก็บสะสมอยู่ใน memory
ค่ะ
ตราบเท่าที่ยังมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ยังมีข้อมูลนั้นอยู่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเราพบว่าตั้งแต่อดีตกาลมาเนี่ยไม่ว่าชนชาติไหนเนี่ยมันมีองค์ความรู้บางอย่างได้สาบสูญไป นะครับงั้นถ้าเราสามารถใช้หุ่นยนต์มาปฏิสัมพันธ์ภาษาเทคนิคเขาเรียกว่า interaction กับมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะก็อาจจะเรียนรู้อะไรที่ไม่สามารถบันทึกได้
อืม
นะอย่างผมยกตัวอย่างเสมอเนี่ยเนื่องจากวันนี้เราเพิ่งเจอกันเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าในใจคุณคิดยังไงยิ้มอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันสักปีสองปีหรือทำอะไรด้วยกันปั๊บเนี่ยผมอาจจะพอตีความได้ว่าอ๋อถ้าถ้าในลักษณะนี้และและเธอยิ้มอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าในใจเธอน่าจะอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดี
ค่ะ คิดอะไร ค่ะ
นะฮะแต่ตอนนี้บอกไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
หุ่นยนต์เช่นเดียวกันถ้าสมมติเขามาอยู่กับกับเราในโลกมนุษย์เนี่ยเขาก็จะถ่ายทอดลักษณะนี้เนี่ยของรุ่นปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปสู่ลูกหลานเหลนโหลนได้
ค่ะ อืมเป็นข้อมูลเก็บไว้ได้ด้วย
นะอันนี้เป็น เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นคราวนี้ตัดตัด
ค่ะ
window ตรงนั้นเล็กๆเนี่ยเนี่ยที่ผมบอกว่ามีการโต้ตอบเนี่ยว่าสามารถที่เข้าใจมนุษย์ได้เพื่อจะ สะสมประสบการณ์และความรู้หรือองค์ความรู้เนี่ย ถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อรุ่นเนี่ยผมตัด window มานิดนึงตรงที่ว่าโต้ตอบเนี่ย
อืม
และ เรากำลังพูดถึงเรื่องหุ่นยนต์บำบัดใช่ไหม
อืม
เราเชื่อว่าไอ้ความสามารถโต้ตอบของหุ่นยนต์นี่แหละ เป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความลับว่าน้องๆที่มีอาการออทิสติกสังเกตนะผมไม่เคยพูดว่าเป็นโรคออทิสติกหรือว่าผิดปกตินะฮะ
ค่ะ
น้องๆที่มีอาการพิเศษผมจะเรียกว่างี้ว่าอาการพิเศษนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ผิดปกติก็ได้น้องๆที่มีอาการพิเศษทางด้านออทิสติกเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมี วิธีการคิดวิธีการโต้ตอบเนี่ยบางอย่างที่เราไม่เข้าใจอย่าเพิ่งไปเหมาว่าไอการที่เขาไม่ได้ทำเหมือนเด็กทั่วไปแล้วเขาผิดปกติ
ค่ะ
เขาอาจจะมีวิธีการอะไรบางอย่างทีนี้เราจะเรียนรู้ได้ไง
อืม
เราก็ต้องเอาสิ่งที่เขาสนใจเนี่ยที่เขาจะตอบสนองด้วยในประโยชน์เขา
ค่ะ
นะซึ่งคำตอบหนึ่งเราเชื่ออย่างนั้นนะจากการทดลองมาสองปีเราเชื่อว่าหุ่นยนต์น่าจะเป็นคำตอบหนึ่งนะแล้วถ้าเราสามารถสร้างหุ่นยนต์เนี่ยให้มีการ ตอบสนองได้เนี่ยนะเด็กก็จะมีความสนใจขึ้น
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกำลังคุยกันสนุกเชียวนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่เดียวก่อนค่ะไปพบกับกิจกรรมดีๆจากครูสอกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพูดคุยกับอาจารย์ต่อค่ะถึงแนวโน้มของหุ่นยนต์ในอนาคตสำหรับการบำบัดนะคะน้องๆเด็กพิเศษออทิสติกค่ะสักครู่เดียวค่ะ
เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สวัสดีครับครูสอฐานนรชูประกายนะครับวันนี้เราจะมาพบกับความสามารถของน้องเอิร์ธจากโรงเรียนทานตะวันไตรภาษานะครับน้องเอิร์ธจะมาแสดงความสามารถในการตีระนาด แล้วก็เป่าเมโลเดียนเราไปชมกันเลยครับ ซอนลาซอนมีซอนซอนลาลาซอนซอนมี ซอนลาซอนมี รอบสุดท้ายลาซอนมี อีกนิดหนึ่งซอน ลา เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความสามารถของน้องเอิร์ธในการตีระนาดนี้ในเรื่องของการตีระนาดเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการใช้มือทั้งสองข้างนะครับ ให้สัมพันธ์กับจังหวะตาก็ต้องมองลูกระนาดงั้นทุกส่วนจะต้องสัมพันธ์กันนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปจะเป็นการ การเป่าเมโลเดียน เดี๋ยวการเป่าเมโลเดียนจะมีประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวไปชมความสามารถของน้องเอิร์ธก่อนและเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับเชิญชมครับ อ่า ทีทีลาซอน
มันจะลองพัดปลาหมึก
โอเคงั้นเป่าเองสองสาม อ่าต่อไป Are you sleeping โดเรมีโดวางมือให้ดี มี มีฟา ซอน มีฟาซอน ซอนลาซอน ซอนลาซอนลาซอนเอามือนี้ออกมาซอน ซอนลา ลาซอนฟามีโด ซอน ซอนลาซอนฟามี โด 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 ซอนโด โดซอนอีกรอบหนึ่งท้าย เป็นไงครับเมโลเดียนนะครับข้อดีของการเป่าเมโลเดียนเนี่ยเขาจะได้ฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อรอบปากการใช้ลมให้สัมพันธ์กับนิ้วนะครับเราก็ต้อง กล้ามเนื้อนิ้วจะเกิดการอิสระในการเคลื่อนไหวนะครับงั้นการฝึกเมโลเดียนก็จะมีประโยชน์สำหรับกลุ่มเด็กพิเศษที่จะต้องการการกระตุ้นทางด้านการใช้กล้ามเนื้อปากการใช้ลมให้สัมพันธ์กันนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับเป็นความสามารถของพี่วอร์ม เขาจะมาโชว์ความสามารถในการร้องเพลงแต่งเนื้อเพลงสดๆแล้วก็ สัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นการตีกลอง วอร์มเขาจะมาตีกลองประกอบจังหวะโอ้แบบสนุกสนานมากห้ามพลาดนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สนุกกับครูสอกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เราจะกลับมาพูดคุยกับอาจารย์กันต่อค่ะ
ครับ
อย่างที่เราพูดทิ้งท้ายไว้นะคะ ในช่วงที่แล้วค่ะว่าในอนาคตนะคะ หุ่นยนต์ที่ใช้ในการบำบัดนะคะ น้องๆ เด็กพิเศษออทิสติกเนี่ยนอกจากสิ่งแรกนะที่อยากจะให้มีเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของปฏิสัมพันธ์อย่างเช่นถ้าเกิดว่ายกมือขวาก็สามารถยกมือตามได้อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ความสามารถในข้อที่สองที่อยากจะให้มีเนี่ยค่ะคืออะไรคะอาจารย์
อ่า คือเราต้องการให้มีความสามารถในการโต้ตอบมากขึ้น เพราะนั้นเขาเองจะต้องเข้าใจและดูหน้าหน้าตาของเด็กได้
ค่ะ
คือในในภาพใหญ่ที่ที่ผมเรียนว่าเมื่อ เอ ไอ มาแล้วเนี่ยปัญญาประดิษฐ์มาแล้วเนี่ยจะทำให้หุ่นยนต์นี่มีความสามารถในการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์มากขึ้น
อืม
เราตัด window เล็กๆน้อยๆเนี่ยคำว่าปฏิสัมพันธ์กับเด็กเนี่ยคืออะไร ก็คือเด็กออทิสติกเวลามามาเล่นกับหุ่นยนต์เนี่ยนอกจากท่าทางที่หุ่นยนต์สามารถเลียนแบบเขาได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
หุ่นยนต์น่าจะเข้าน่าจะเข้าใจ อาการหรือใบหน้าหรืออารมณ์ของเด็กเนี่ยจากใบหน้าได้
อืม
นะครับคือเราเรามีสมมติฐานอย่างนี้ว่าเด็กที่มีอาการออทิสติกเนี่ย จะ แสดงอารมณ์อย่างที่เขารู้สึก
อืม
นะไม่เหมือนเราที่โตมาเห็นอะไรเยอะแยะเนี่ยเราจะมีจริตแล้วแต่เด็ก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 ออทิสติกเนี่ยจะไม่ค่อยมีจริตมากนะครับอันนี้คือคือฟังก์ชันหรือว่าความสามารถสำคัญที่เราต้องการให้หุ่นยนต์มี
ค่ะ
และอันที่สองเนี่ยคือนอกจากการยกแขนขาแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ต่อไปต้องมีใบหน้า นะครับ
อืม
หุ่นยนต์ก็ต้องสามารถแสดงอารมณ์ตัวเองได้
ค่ะ
นะครับอารมณ์ในที่นี้เนี่ยผมจะไม่เรียกอารมณ์เหมือนกับมนุษย์นะอาจจะต้องเป็นในเมื่อเรามีปัญญาประดิษฐ์ artificial intelligence เนี่ยนี่อาจจะเป็น artificial emotion นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะแต่สามารถที่แสดง interact กับหรือว่าปฏิสัมพันธ์กับเด็กได้ ลูกศิษย์ที่อยู่ที่ fibo เนี่ยได้ทำการทั้งสองอันแหละอันหนึ่งก็คือทำระบบกล้องระบบ vision เนี่ยในการ detect
ใบหน้า
ภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะเขาเรียกว่า feature เนี่ยคิ้วจมูกโหนกแก้มเนี่ยเวลายิ้มเนี่ย
ค่ะ
feature มันเปลี่ยนก็สามารถก็มาบอกได้ว่าเออเธอยิ้มอยู่เธอโกรธอยู่เธอตอนนี้กำลัง
ลักษณะ ค่ะ ค่ะ
sad อยู่กำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่เธอกำลัง happy อยู่อะไรเงี้ยเธอถ้า detect ว่าเธอกำลังอ้าปากหวานเนี่ยเออกำลังหัวเราะอยู่
ค่ะ
อันนี้เราทำได้แล้วนะ
อืม
อันที่สองที่เด็กอีกคนหนึ่งทำเด็กปริญญาโทอีกคนหนึ่งทำคือตอนนี้เรายังไม่ได้ทำหน้าเป็นหน้าสวยๆนะฮะ
ค่ะ
เราเอาตุ๊กตาที่มีขายทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
นะมาใส่มอเตอร์ที่ใบหน้าไปสี่ห้าตัว
อืม
นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะ สังเกตนะครับเราเลือกใบหน้าตุ๊กตาตัวนี้ให้มันมีโหนกเยอะๆเพราะจะได้แสดงอารมณ์ได้ง่ายนะครับ
เห็นชัดเจนค่ะ
ใช่แต่ต่อไปถ้าจะเป็นหน้าหน้าสวยๆเนี่ยเอออันนี้เราอาจจะต้องคัดเลือกหน้าผู้หญิงที่สวยที่มี feature เยอะๆเราจะได้แสดงอารมณ์ได้นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยก็แสดงอารมณ์ได้ประมาณแปดอารมณ์ดีใจเสียใจตื่นเต้นตกใจอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยทำตัวตัวอย่างทดลองขึ้นมาว่า จากการที่เขาหน้าตาเฉยๆเนี่ยแล้วเราติดไอ้ไอ้ไอ้ sonar sensor เดินไปเดินมาเนี่ยเขาสามารถแสดงอาการได้เนี่ย เด็กทั่วไปคนทั่วไปผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยยังสนใจอ่ะนี่อะไรเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรานี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะน่าจะเป็น เป็น ความสามารถหรือเป็น คุณสมบัติอันหนึ่งที่หุ่นยนต์จะต้องมีนะคราวนี้เมื่อถามถึงว่า หุ่นยนต์ตัวนี้น่าจะเกิดขึ้นภายในหน้ากลางปีหน้าหน้าเสร็จในแง่ของ Basic Science เนี่ยในการวิจัยเนี่ยสิ้นปีนี้เราน่าจะค้นพบอะไรได้แล้วนะครับแต่ตัวหุ่นยนต์ต้นแบบเนี่ยปีหน้าน่าจะได้เห็น
ค่ะ
และเมื่อถามว่าหุ่นยนต์ต้องมีลักษณะยังไงแน่นอนมันจะต้อง มันก็ต้อง นุ่มนวลหน่อยเนาะ
อืม
มันคงไม่ใช่เป็นเป็น เหล็กเป็น
จะเป็นหุ่นยนต์มนุษย์หรือว่าเป็นหุ่นยนต์สัตว์คะ
คือคืออันนี้อันนี้ก็ยัง
ที่คาดเอาไว้
โต้เถียงกันอยู่นะครับเพราะว่าเราเราเราก็เชื่ออย่างหุ่นยนต์พาโร่เนี่ยผมผมก็ ยอมรับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาช่างละเอียดละออเพราะหุ่นยนต์แมวน้ำของเขานี่น่ารักแล้วก็นุ่มนวลมากนะครับ
ค่ะ
แต่พอเป็นหุ่นยนต์คนเนี่ย มันก็ดีมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือน
เหมือนมนุษย์
เหมือนกับเราแต่หุ่นยนต์หน้าคนเนี่ยอันนี้อันนี้เราต้องระวังมากเพราะว่าถ้าเราทำไม่ดีปั๊บเนี่ยหน้าสวยๆอาจจะเป็นหน้าผีดิบไปได้นะครับคือคือถ้าเราไม่สามารถทำให้ยิ้มแบบธรรมชาติอย่างคุณเนี่ยกลายเป็นว่ายิ้มแก้มขึ้นอันเดียวเนี่ยกลายเป็นมันไม่ใช่หน้าคนแล้วมันเป็นหน้าประหลาดแล้วเพราะนั้นแต่เราตัดใจว่าหลังจากผ่านนี้ปั๊บเราจะทำเป็นหน้าคนนะกำลังคิดว่าเราจะมีหุ่นยนต์หน้าหน้าสาวไทยหน้าสตรีไทยตัวแรกเนี่ย
อืม ค่ะ
เมื่อทำเป็นหน้าคนแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้การโต้ตอบกับเด็ก ออทิสติกนี่ดีขึ้นคราวนี้ถามต่อไปว่าแล้วหุ่นยนต์นอกจาก ลำตัวผิวเนี่ยมันควรจะต้อง เนียนหรือว่านุ่มนวลเหมือนกับผิวมนุษย์เนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่ควรเป็นผิวเหล็กแบบอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ Terminator นะนั้นแบบว่าถ้าสมมติว่าเกิดพลาดขึ้นมาปั๊บเนี่ยหุ่นยนต์เกิด
ค่ะ
unstable ขึ้นมาเหวี่ยงไปโดนเด็กนี่ก็จะอันตราย อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
concern ในแง่ของ ดีไซน์ทางด้านวิศวกรรมเนี่ยออกแบบทางด้านวิศวกรรมเนี่ยต้องใส่ระบบ
อืม
safety เข้าไปด้วย
ค่ะ
แขนของเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าต้องกระทบหนักๆปั๊บเนี่ยอาจจะต้องมี safety ที่สามารถพับไปได้ เพราะเราไม่ต้องการให้ให้เด็กนี่อันตรายนะครับ
อืม ค่ะ ความสูงความใหญ่
ความสูงนี่ก็ต้องใกล้เคียงกับเด็ก
ค่ะ
นะฮะเราเราคงไม่อยากจะให้เขาสูงกว่า หรือเล็กกว่าเล็กกว่ากลายเป็นลูกฟุตบอลให้เด็กเตะเล่นเนี่ยนะแต่ถ้าขนาดเท่าๆกันเนี่ยเขาก็จะเขาจะดูว่าเป็นเพื่อน
อืม ค่ะ
นะครับก็ก็จะเป็นลักษณะนั้น
อาจารย์คะแล้วในมุมมองของอาจารย์คะของคนที่รักแล้วก็ชอบหุ่นยนต์เนี่ยนะคะตรงนี้อาจารย์มองว่าหุ่นยนต์มีข้อเสียไหมคะ
อ๋อมีมีแน่นอนครับคือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสีย
ค่ะ
เทคโนโลยีทุกเทคโนโลยีนะมีข้อดีข้อเสียมันขึ้นอยู่ว่าเราใช้อย่างไร
ค่ะ
อย่างกรณีหุ่นยนต์เนี่ย ถ้าใช้ไม่ดีมันก็จะกลายเป็นเกมนะเด็กหลายคนถามว่าเกมมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากเพราะว่าเกมเนี่ยช่วยช่วยสร้างความคิดสร้างสรรค์เนี่ย
อืม
creativity เนี่ยให้เด็กเยอะแล้วก็เด็กเล่นเกมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องเลวร้ายทั้งหมดแต่ถ้าเด็กเล่นเกมทั้งวันเนี่ยเลวร้าย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันการเอาหุ่นยนต์มาช่วยบำบัดเนี่ยผมคิดว่าผู้ใช้เนี่ยอาจจะต้องดูด้วยความรอบคอบนะครับ
อืม
ตลอดรายการที่พูดมาเนี่ยคือทีมงาน เราเนี่ยพยายามที่จะเอาเทคโนโลยีหุ่นยนต์เนี่ยไปเข้าใจนะครับไปเข้าใจว่าอาการพิเศษของเด็กออทิสติกเนี่ยเขาสื่อสารอะไรออกมาแล้วจะทำให้เขาอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขได้อย่างไร
ค่ะ อืม
มีเพื่อนอย่างไร
ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกเลยว่าต่อไปเขาจะต้องเอาหุ่นยนต์เป็นเพื่อนนะ
อืม
นะชีวิตก็คือชีวิตชีวิตมันก็มีหลายมิตินะฮะ
ค่ะ
จังหวะย่างก้าวชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะต้องมีหุ่นยนต์เนี่ยมาปฏิสัมพันธ์ด้วยแต่ชีวิตของเด็กออทิสติกซึ่งผมก็เจอหลายคนที่โตมาก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่ หน้าที่การงานดีนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่อง น่าตกใจอะไรสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับอัจฉริยะของโลกเนี่ยนะฮะ
อืม
หลายท่านก็เป็นออทิสติก
ค่ะ
นะครับก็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 อยากจะเรียนคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าถ้าถ้าลูกมีปัญหาของออทิสติกแล้วเนี่ยก็ ก็ก็ ช่วยส่งเสริมเขาแล้วก็ช่วยเข้าใจเขา
อืม
นะครับ โดยเฉพาะคุณแม่นะฮะคุณแม่เนี่ยจะเป็นที่พึ่งของลูกๆมาก
อืม
เขามาเกิดแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีสมดุลจิตชีวะอยู่ในคุณแม่ตั้งนานแล้วเนี่ยพอเขาออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณแม่ ที่มีลูกมีอาการนี้อาจจะต้องส่งต่อเพื่อให้เขาเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์
ค่ะใช้หุ่นยนต์เพียงแค่ในการเก็บข้อมูลแล้วก็ประมวลผลเท่านั้นนะคะแต่ว่าในเรื่องของความรักความเอาใจใส่ก็เป็นเรื่องของหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ต้องมอบกับให้ลูกค่ะสุดท้ายนี้นะคะอาจารย์มองอนาคตของหุ่นยนต์ไทยในอนาคตว่ายังไงบ้างคะ
ครับ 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 ครับคือถ้าเป็นหุ่นยนต์ บำบัดออทิสติกเนี่ยคนไทยน่าจะทำเป็นที่แรกนะฮะ
ค่ะ
ที่มีลักษณะอย่างที่ผมกล่าวมามีสามฟังก์ชันนะครับแต่เราไม่ได้เป็น รายแรกที่พยายามเอาหุ่นยนต์มาช่วยบำบัดอาการทางทางการแพทย์นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าในภาพใหญ่แล้วเนี่ยก็ก็เรียนนะครับว่าตอนนี้เรามีบุคลากรวิจัยด้านหุ่นยนต์เนี่ยน่าจะเป็นร้อยคนแล้ว
อืม
นะครับแล้วสิ่งสำคัญที่เราจะต้อง คิดแล้วก็เผื่อไว้สำหรับสังคมไทยก็คือว่าเราคงจะทำหุ่นยนต์สู้กับประเทศมหาอำนาจที่เป็นหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
แต่มันมีหลายอย่างที่คนอื่นสู้เราไม่ได้ตั้งแต่ตั้งต้นยกตัวอย่างเช่นเรากำลังพัฒนาหุ่นยนต์นวดแผนโบราณ
อืมค่ะ
ซึ่งเรากำลังจะประยุกต์และขมวดผนวกกับไอ้ไอ้คงความรู้ของบรรพบุรุษไทยเกี่ยวเรื่องการนวดเนี่ย เข้ากับหุ่นยนต์ งั้นถึงแม้หุ่นยนต์เรายังสู้เขาไม่ได้แต่นวดเราเก่งกว่างั้นองค์ความรู้เรื่องการนวดจับเส้นเนี่ยเราน่าดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งประเภทนี้หุ่นยนต์ประเภทที่บูรณาการเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาบูรณาการกับองค์ความรู้ของบรรพบุรุษไทยเนี่ยน่าจะไปได้สำหรับหุ่นยนต์ไทย
อืม
นะครับ
ค่ะตอนนี้ญี่ปุ่นเขามีหุ่นยนต์ประมาณห้าสิบกว่าล้านตัวคิดว่าในอนาคตอีกสักสิบปีข้างหน้าประเทศไทยจะมีหุ่นยนต์สักประมาณกี่ตัวคะ
ห้าสิบล้าน อ๋อคือห้าสิบล้านตัวนี่คือหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมนะครับของเมืองไทยนี่ก็มีเป็น
ค่ะ
เจ็ดแปด ล้านตัวนะฮะ
อ๋อค่ะ
เพราะเราก็มีอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมฮาร์ดดิสก์
ค่ะ
คือพวกนี้เนี่ยเราจะมีแขนกลเล็กๆอันนั้นก็เรียกเป็นหุ่นยนต์หมดนะไอ้ที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่า
อืม ค่ะ
ญี่ปุ่นมีห้าสิบอเมริกามีสามสิบเนี่ยหมายถึงรวมหมดทั้งหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมนะครับเรามีตอนนี้ยานยนต์เนี่ยเราผมคิดว่าเราน่าจะมีเป็นนั่นแล้วนะเป็นหมื่นตัวแล้ว
อืม ค่ะ
นะ ฮาร์ดดิสก์มีเยอะมากผมคิดว่าน่าจะถึงล้านในไม่ช้านี้นะในประเทศไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่หุ่นยนต์สายพันธุ์ไทยเนี่ยจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเราตามข่าวเรามีหุ่นยนต์เสิร์ฟ เสิร์ฟอะไรนั่นนะเสิร์ฟไอ้สุกี้ฮะ
ค่ะ
หุ่นยนต์ดินสอ
เสิร์ฟอาหารค่ะ
เสิร์ฟอาหารหุ่นยนต์ดินสอหรือจะไปร้านฮาจิเมะเนี่ยก็เอาหุ่นยนต์อุตสาหกรรมเนี่ยมาวิ่งบนลานเสิร์ฟเสิร์ฟบาร์บีคิวได้ละ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะงั้นเราก็จะมีหุ่นยนต์สายพันธุ์ไทยขึ้นแต่ มุมมองของผมก็คือว่าหุ่นยนต์ไทยเนี่ยจะตีตลาดโลกได้เนี่ยจะวิ่ง shortcut สู้กับหุ่นยนต์ญี่ปุ่นอเมริกาได้เนี่ยจะต้องผนวกกับองค์ความรู้ที่บรรพบุรุษไทยได้ให้ไว้ อย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องของนวดแผนโบราณหรืออะไรก็ตามที่ให้ฝรั่งเนี่ยตะแคงหัวคิดตีลังกาคิดคิดอย่างไรก็คิดไม่ออกแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ในสายเลือดของคนไทย
การนวดแผนไทยค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าต้องสร้างความแตกต่างนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะรายการชีวิตเลือกได้ของเราค่ะต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรชิดเหล่าวัฒนาผู้อำนวยการสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะที่วันนี้อาจารย์กรุณามามอบสิ่งดีๆแล้วก็มามอบความรู้กับพวกเราในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าในเรื่องของหุ่นยนต์บำบัดในประเทศไทยนะคะยังต้องศึกษาแล้วก็ทดลองเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะแต่ว่าดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่าด้วยความมุ่งมั่นบวกกับความตั้งใจนะคะของทีมผู้วิจัยค่ะจะช่วยทำให้น้องๆเด็กพิเศษนะคะรวมไปถึงผู้ป่วยอื่นๆค่ะจะได้มีหุ่นยนต์นะคะมาใช้ในการบำบัดได้ในอนาคตในไม่ช้านี้ค่ะวันนี้นะคะรายการชีวิตเลือกได้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะกับดิฉันทัตยาศรีศักดิ์สรชาติสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มุ่งตามความฝัน ต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้